MONSTER ภาพยนตร์เจ้าของรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีนี้ ผลงานการกำกับโดยโคเรเอดะ ฮิโรคาสุผู้เคยคว้ารางวัลปาล์มทองคำจาก Shoplifters ครอบครัวที่รัก นับเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สามสิบ ปี ที่โคเรเอดะ ฮิโรคาสุไม่ได้ทำหนังจากบทที่เขียนด้วยตัวเอง
私が話してるのは人間？
MONSTER เขียนบทโดยยูจิ ซากาโมโตะนักเขียนบทชื่อดังในวงการโทรทัศน์ ซีรีส์ดังเรื่องล่าสุดที่เขาเขียนคือ My Dear Exes กรรมการและนักวิจารณ์ยกย่องการผูกเรื่องโดยใช้สูตรคล้ายราโชมอน เป็นการพลิกและเผยให้เห็นด้านที่ลึกลับซับซ้อนของมนุษย์ได้อย่างน่าทึ่ง
何も誤解してないんですよ。この先生に叩かれて息子は怪我したんです。
MONSTER เล่าเรื่องของแม่คนหนึ่งที่พบว่ามินาโตะลูกชายของเธอถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ และได้ค้นพบว่าคุณครูมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาการนี้ เธอรีบมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนเพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เมื่อเรื่องราวถูกตีแผ่ผ่านสายตาของแม่ ครู และลูก ความจริงก็ค่อยๆปรากฏออกมา
化け物ですよ。
怪物だれだ。
โปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้คือเกงกิ คาวามุระ นักเขียนและโปรดิวเซอร์มือทองของวงการหนังญี่ปุ่น ก่อนหน้านี้เขาเคยร่วมงานกับโคเรเอดะมาก่อน ในซีรีส์ทาง Netflix The Makanai Cooking for the Maiko House แม่ครัวแห่งบ้านไมโกะ
いつも麦野くんを叩いたりしてます。
ริวอิจิ ซากาโมโตะ composer ชื่อดัง รับทำดนตรีประกอบให้กับหนัง และเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายในชีวิตของเขา โคเรเอดะเปิดเผยว่าการได้ร่วมงานกับริวอิจิ ซากาโมโตะนั้น เหมือนกับฝันที่กลายเป็นจริง MONSTER เปิดรอบพิเศษก่อนฉายจริง เจ็ดถึงสิบสาม กันยายน รอบ สองทุ่ม ฉายจริง สิบสี่ กันยายน ในโรงภาพยนตร์